Wow, so fast! You're the fastest cheetahs ever!
อ้าวน้องพีทล้มอีก ล้มอีก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เราหนาวไม่พอใช่ไหมฮะ เราถึงมากินไอติมกันตอนนี้ วาเลนไทน์ก็ต้องงี้แหละ วันนี้ครับพี่อ่านมาที่เกสรอมรินทร์ครับนี่เขาตกแต่งใหม่ขึ้นมากลายเป็นห้างยิ่งใหญ่และสวยระดับโลกเลย แต่สิ่งที่เจ๋งมากก็คือ ตึกนี้เป็นบ้านถาวรแล้วนะของร้าน The Edition ครับ ร้านที่จำหน่ายแล้วก็ขายเสื้อผ้าชุดอุปกรณ์สกี ระดับโลกแบบครบครันที่สุด เขาคัดเลือกตัวเจ๋งๆ Limited Edition เป็นคอลเลกชันพิเศษมาให้เราไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย ดูสิ แค่คิดว่าจะไปเที่ยว ก็คึกคักกันทุกคนแล้วดูน้องพอดูน้องพอ ขอโทษขึ้นไปอยู่บนสโนว์บอร์ดแบบนี้ แต่ว่าจริง ๆ เราเล่นไม่เป็นนะจ๊ะเขาเล่นเป็นแต่สกี และขอร้องดูสิ ลายน่ารักมาก ๆ เลยที่เห็นนะครับ เป็นการ collaborate กันนะครับ ระหว่างแบรนด์ Rossignol จากฝรั่งเศสนะครับ แล้วเขา X กับศิลปินก็คือ JCC นะฮะ เป็น collectible piece นั่นแปลว่านักสะสมนี่ห้ามพลาดเลยนะฮะ หรือแม้แต่แบรนด์อย่าง Dimito สองยี่ห้อนี้ Exclusive ในประเทศไทยเฉพาะที่ The Edition เท่านั้นไม่ยอมทุกคนได้ชุด หนูจะต้องได้ชุดด้วย เอาอยากได้ก็จัดไป รู้แหละครับว่าเมืองไทยไม่มีหิมะ มันไม่ใช่เมืองหนาวนะฮะ แต่ถ้าใจรักยังไงก็ไปได้ครับ และถ้าคิดจะไปทั้งทีไปอยู่บนลานสกีแล้ว ชาติไทยต้องไม่น้อยหน้าใคร เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าเล่นเก่งหรือเปล่า แต่ชุดฉันสวย prop ฉันเลิศแน่นอน ลองมาดูกันได้เลยนะครับ ระดับโลกรวมอยู่ที่นี่ เขาคัดมาให้แล้วนะฮะว่าสวยว่าเด็ดแล้วราคาดีดีโปรโมชั่นเด็ด ๆ เพียบเลยนะครับ มาที่ The Edition ตามรอยอั๋นจ๋าพอพีทได้รับรองไม่ผิดหวังครับ หันมาผายมือหน่อยค่ะคุณ ผายมือ
สวยไหม
สวยมากเลย เอาอยู่ลานอย่างนี้เลยอะแต่บางคนก็บอกว่ามันไม่เป็นส่วนตัวไง
ไม่ อย่างนี้เขาจะเห็นเราไหมอะ
เห็นสิ ป่านชอบห้องนี้เราได้ดูลูกจากตรงนี้ได้
โถแล้วใครจะลงไปเฝ้าล่ะจ๊ะลูก
ห้องสวยไหมมีโซฟาใหญ่มาก ทีวีเป็นอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ย floor to ceiling <laughs> พี่อันใส่ใจเรื่องแบบนี้ครับ พื้นไม้แท้ๆ แล้วพื้นเป็นฮีเตอร์หมดเลยนะฮะ โดยเฉพาะในห้องน้ำเพราะฉะนั้น happy มาก เพราะข้างนอกหมดอุณหภูมิ-12 เลย สุดจริง ๆ มีเตาแบบจริงจังครับ มีเครื่องซักผ้า มีเครื่องอบผ้า มีตู้เย็นขนาดใหญ่ มีเครื่องล้างจาน มีอ่างล้างจานอย่างดี อุปกรณ์ทั้งหมดให้ครบเสร็จหมดนะครับ ถ้วยจานชามสามารถจัดปาร์ตี้ใหญ่ได้ แล้วก็ดูโต๊ะกินข้าวสิครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นั่งได้ 10 คน ดึงเก้าอี้มาจากห้องอื่นได้ 12 แล้วเตียงฮะห้องนี้โรงแรมนี้ดีมากคือ unit นี้นะเป็นเตียง king size ทุกห้องนอนเลย happy มาก แล้วไม่ใช่ king ธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็น California King คือใหญ่กว่า king ปกติ เพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัว ผมว่า happy จริงๆครับ มีความตั้งใจนะฮะว่าแบบเอ้ยเปลี่ยนโรงแรมไหมแก้เบื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสอบถามมาหลายคนแล้วเดินเจอคนไทยที่เล่นสกีกัน สุดท้ายหลังจากคุยไปคุยมาแล้วดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยตามเงื่อนไขแล้ว ที่นี่ยังคงเป็น first choice ของเรา แล้วก็ปีหน้าเราจะกลับมานอนที่นี่ใหม่ <laughs> ติดใจติดใจ แต่ปีหน้าน้องพีชจะได้เล่นด้วยแล้วนะครับ
โอ้ชุดเข้ากันนะ
อุ้ยทำ snowball ได้กลมป๊อกเลยน้องพีทไหนดูหน่อยซิโชว์หน่อย อุ้ยกลิ้งหล่นไปแล้ว กลับมายืนที่เดิมครับ แล้วก็นอนโรงแรมเดิมด้วยแต่เปลี่ยนห้องนะฮะ ครั้งนี้เรา downgrade ตัวเองจากเพนท์เฮาส์ลงมาเป็น 3 bedroom ซึ่งดีจะตาย
งับ
เงียบ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เดินเดิน
ปีที่แล้วน้องพีท2 ขวบ ปีนี้3 ขวบกว่าแล้วครับ รู้เรื่องขึ้นเยอะมาก แล้วก็พวกเราเอาอุปกรณ์ทำ snowball นี้ที่ซื้อปีที่แล้ว กลับมาด้วย ซึ่งเราภูมิใจมากที่เราเก็บมันไว้ได้ 1 ปีในสภาพดีทั้งหมด แล้วเราไม่ต้องมาเสียเงินซื้อปีนี้ เป็นการรีไซเคิลของเล่นนิดนึง ส่วนนี้กำลังเดินไปกินข้าวกันฮะ บรรยากาศของเมืองตอนกลางวันนะครับ ทั้งหมดตรงนั้นจำได้ไหม ที่พี่อันบอกว่าสี่แยกราชประสงค์ไงตรงเนี้ยกลับมาอีกแล้วฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านช้อปปิ้งนะ ของสวยมากๆ มีแบบสารพัดยี่ห้อ มีหมดอะยี่ห้อเลิศๆของโลกรวมอยู่ที่นี่ ก็จริงๆ Niseko ก็ถือว่าเป็นจะเรียกว่า mass ก็ได้นะ แต่ในความ mass มันก็แพงอะเพราะว่ามันเป็นที่นิยมอะ demand supply สูง นี่คือ daddy เองครับ แล้วก็มีป้าเอ๋มาด้วยครับป้าเอ๋ชุดพร้อมที่สุด แต่จริงๆแล้วชุดใครคะ
แม่จ๋า
ชุดแม่จ๋าค่ะ แต่แม่จ๋าใส่ไม่เข้าค่ะ ติดจักรแล้ก็ติดนม
ไม่แม่จ๋าซื้อที่นี่แหละ
อ๋อจริงป่ะ
จริงเหรอ
แล้วใส่ได้อยู่ป่ะเอาจริงอ๋อใส่ได้เหรอ อ่ะงั้นก็แบ่งกันใส่ได้
ก็ได้อะสิ
นี่คือสี่แยกราชประสงค์ของ daddy ค่ะ ทุกคน
พี่พอสิดูพี่พอขึ้นไปแล้ว
นี่ไงนี่คือตรงนี้ก็จะมีโรงแรม แล้วตรงนั้นก็คือซูเปอร์มาร์เก็ต
ว้าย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 พี่อาชิ
ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่สีส้มๆมันนี้ฮะตรงมือพี่อันเห็นไหมตรงนั้นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคนก็มาช้อปปิ้งกันได้น้องพีทล้มไปแล้ว วันแรกเราก็จะมีความวุ่นวายกันอยู่ แล้วก็อุปกรณ์ไม่ค่อยพร้อมขาดขาดกันเกินอ้าวน้องพีทล้มอีก ล้มอีก เรากินข้าวก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราจะไป rental อุปกรณ์สกีครับ พวกเราไม่ซื้อครับ พวกเราเช่า
อ่ะถ่ายรูปหน่อย
เป็นวิดีโอครับลูก
อ๋อโอเค หัวเราะเลย
ถ้าสนุกกับหิมะเท่านี้เล่นที่ Dream World ก็ได้นะลูก
ร้องเพลงหน่อยแล้วร้องเพลงให้ฟังหน่อยแล้ว พ่อระวังหล่นไปข้างนู้นพ่อขอดูหน้าหน่อย
เอาความหนาวเหน็บที่เกินความจำเป็นมาฝากครับ -12 องศาครับแม่เจ้า เมื่อคืนนี้มีพายุหิมะครับที่ฮอกไกโด flight cancel ไป 112 flight แต่ทุกอย่างจบลงทันทีที่ภูวนาถ มาถึงฮอกไกโด <laughs> นี่ flight เป็นปกติทุกอย่าง แล้วก็หิมะสวยงามทุกอย่าง พายุหยุด จบสิ้นทุกอย่างเพื่อการมาถึงของเรา โชคดีจริงๆ นี่เรามาเอา อุปกรณ์สกีที่นี่ฮะ Rhythm แล้วก็จะเริ่มต้นเล่นสกีพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ เราหนาวไม่พอใช่ไหมฮะ เราถึงมากินไอติมกันตอนนี้ กินไอติมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณมาก เชื่อยังว่าคนไทยเยอะมาก นี่คนไทยหมดนะฮะ ทุกคนคนไทยหมด คนไทยหมดทั้งเมือง เอาลูกเข้านอนแล้วก็อีพ่ออีแม่ออกมาทรมานตนจ้ะบำเพ็ญทุกขกริยานิดนึงเพื่อจะบรรลุ วาเลนไทน์ก็ต้องงี้แหละ มาดูบรรยากาศตอนกลางคืนของโรงแรมบ้างครับ โรงแรมมีแค่นี้เอง จำนวนชั้น ไม่ใหญ่เลยนะฮะ แต่ว่าสว่างสดใสดูดีเรียบหรู นี่คือห้องพี่อั๋นติ้ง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 อยู่ตรงหัวมุมนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในล็อบบี้ด้วยกันเลยครับ นี่ร้านอาหารปิดอยู่ ล็อบบี้เช็คอิน ฮัลโหล
เย็นไหม โอ้ย very cold ใช่ไหม เว้ย <laughs> ไหนหันมาสิ นอนลงไปเลย นอนลงไปเลยหนึ่งสองสาม <laughs> ดิ้นเลยดิ้นดิ้น น้องพีทแต่งตัวไปไหนครับเนี่ย จะไปเล่นอะไรอ่ะ ฮะ
เล่นสกี
เล่นสกีเลย โอ้โห หานิ้วเจอไหมอะ นิ้วครบไหม10 นิ้ว โอเค ไปกันไปเลย
เอาอันเซ็ตก่อนนะ
เอาอุปกรณ์เหรอ
ใช่
ไปเลยครับ เดินดีๆครับ ไป
โอ้ยมันเดินแบบ มันปุ้มปุ้ยอ่ะ มันปุ้มปุ้ย ขึ้นตอนบ่ายครับ ซึ่งจริงๆแล้วเหนื่อยจะเป็นลมแล้ว แต่ว่า กลัวไม่คุ้มเงิน
โอ้ นั่นแบบนี้ไม่ค่อยบอกว่าสู้เลยนะแบบนี้
แต่ดีเหนื่อยอ่ะ อย่ามีลูกตอนอายุเยอะนะฮะทุกคน
โอเค บ๊ายบายครับ
Where are the cheetahs? Oh, I want to see parallel turns though. Parallel turns. Woo. Whoa, so fast. You're the fastest cheetahs ever. Whoa. Can we do a parallel turn? Parallel. I like it. Nice. Woohoo. <laughs>
นี่อยู่บนลานสกีข้างบนนะฮะ ไอตัว chairlift ขึ้นมาคือจบตรงนี้ นี่ด้านบนเป็นอย่างนี้ สวยมากเห็นป่าเห็นไหม แล้วก็ ลานมันก็จะไหลลงไปอย่างนั้นเลยฮะ เนี่ย เห็นไหมลงไปข้างล่างก็จะเป็นโรงแรมของเราอยู่ตรงปลายทางเลย เดี๋ยวพี่อันจะลงตามไปแล้ว แล้วเราจะไปกินข้าวกลางวันกัน โอเค เอาให้เห็นมุมที่แตกต่างบ้างนะครับ จากข้างบนเนาะแต่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ใช้แบบ GoPro ที่จะแบบ ถ่ายให้เห็นตอนล่องลอยลงไปก็เอาบรรยากาศตอนที่ เล่นกับน้องพอมาแวบๆพอแล้วเล่นไม่ได้เก่งหรอกครับ แต่เวลาน้องไม่ล้มแล้วกัน <laughs> โอเค I'm going. Okay, I'm going. I'm joining you. จะเห็นนะอ่านว่าน้องพอเขามั่นใจขึ้น แล้วก็อยากจะไปเร็วอย่างเดียว แต่ติดอย่างเดียวน้องพอเนี่ยติดแต่สนุก ซึ่งไม่ได้นะลูก เราต้องสนุกด้วยเรียนด้วยเล่นด้วย เล่นกับ learn มันจะออกมาเป็นคำว่าเพลิน เข้าใจไหมเด็กๆ เพราะฉะนั้นเล่นต้องมาคู่กับ learn ครับ เวลาครูสอนเราต้องฟัง สิ่งที่น้องพอยังต้องเรียนคือนี่เห็นไหม ขาเขากว้างไป แล้วเวลาเราจะเบรกเนี่ยเขาเรียกว่าทำพิซซ่า คือจะเอาสกีเนี่ยมาทำเป็นสามเหลี่ยม สกีมันจะช้าลงนะครับ มันมีวิธีเบรกแบบพอเป็นขา parallel คือขาขนานแล้วเราเบรกขาคู่ได้ แต่ว่าโดยภาพรวมดีขึ้นเก่งขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะไปในระดับที่สูงขึ้น หลักๆ แล้วเราอยู่ลานที่เป็นสีเขียวครับคือ green แต่ว่าหลาย ๆ จุดเขาไป double green กันแล้ว แต่ daddy ยังนะ daddy อยู่แค่ green ใจยังไม่แข็งพอ ปีที่แล้วตีลังกาไปปีนี้แอบกลัวนิดนึง ซึ่งความกลัวเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นี่ชมตัวเองหน่อย เราจะได้ระวังไง พอ say hello ลูก มอง daddy hi
Oh, well, okay, one last lap and we're going to do a race, yeah?
อ๋อไม่ไหวแล้วฮะ ยอมแพ้เขาขึ้นรอบสุดท้ายแล้ว พี่ขอหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวพาดูนิดนึงแล้วกันนะฮะ อันนี้คือ Go Snow ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะ แต่สะดวก เพราะว่าบังเอิญโรงแรมอยู่นี่ นี่คือโรงแรมเรา ห้องที่เราถ่ายให้ดูคือห้องที่ปลายนิ้ว daddy เลย พี่อันเนี่ยห้องนี้คือห้องพี่ เห็นไหมทั้งหมดนี้มองมาจากตรงนี้คือลานสกีอันนี้เมื่อคืนจากในห้อง แล้วก็เดินออกมาปุ๊บเดินมาที่นี่ แต่แนะนำว่าชื่อ Go Snow นะฮะจองมาก่อนดีกว่านะครับ ก็พี่อันจองเลยก็คือให้ครูเป็นคนดูแลลูกได้เลยอ่ะขนาดนั้นนะครับ ก็ลองถามเขาดูแล้วกันนะว่าหนึ่งโค้ชสามารถดูเด็กได้กี่คน แต่ว่าน้องพอกับน้องไอเนี่ยลูกเพื่อนพี่อันเนี่ยเขาเล่นได้อะเขาลงได้เพียงแต่ว่าไม่ควรที่ลงเองไงเท่านั้นเองนะครับ ก็เอาลองดูอันนี้โรงแรมชื่อเวลนะครับเวลเวลแบบเวลบ่อน้ำนะ ถัดขึ้นไปข้างบนนิดนึงตรงนั้นก็คือเมเปิลนะฮะแถวนี้เป็นโรงแรมหมดเลยนะครับ ก็ ski in ski out ได้หมดเลย แล้วก็ลานที่เรียนสกีก็คืออยู่ในล้อมคอกอยู่ตรงนี้ นั่งจากในห้องก็คือมองมาเห็นเลยนะฮะส่วน ski lift มีหลายอันมาก ส่วนไอ้บัตรที่เอาไว้ขึ้นอันนี้ฮะเราต้องซื้อจะซื้อเป็น pass ก็ได้คงไม่มีใครซื้อทีละครั้งหรอก ก็ซื้อแบบบุฟเฟ่จะซื้อวันเดียว 2 วัน 3 วันแล้วแต่คุณซื้อ 1 อันคุณสามารถเล่นได้ต้องหลาย track นะครับ ก็ลองเลือกได้ว่าจะไปที่อื่นบ้างหรือเปล่า พี่อ่านซื้อแบบ 3 day pass ก็คือเล่น 3 วันไปเลย ก็ซื้อตรงนี้เห็นไหม ticket sales นะฮะอ่ะแวะไปได้นะจ๊ะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่กลับห้องก่อนละไม่ไหวไม่ไหวปล่อยเด็กๆเล่นกับครูไปด้วยความไว้ใจเพราะครูหล่อมากจริงๆมีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำความสะอาดห้องครับ เราก็เลยอยากให้ดูนิดนึงครับ ว่าขออนุญาตนะ ผมอยากให้ดูว่าเขาจริงจังกับการแยกขยะแบบนี้ พอเห็นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะตั้งใจแยกขยะเพื่อพวกเขา มันต้องเริ่มต้นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะตั้งใจทิ้งขยะเข้าใจป่ะผมจะตั้งใจแยกอะ เพื่อเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งอยู่บนพื้นแล้วทำงานหนักขนาดนี้ผมแยกแล้วแต่ว่าที่เราคิดว่าเราแยกแล้วเราแยกหยาบไปมากเลย อ่ะผมว่าดูเราจะได้เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งในวิธีที่ทำให้คน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้คือ เราเห็นเขาทำงานยากเพราะเรา นะครับเรามาตั้งใจแยกขยะกันแล้วก็ลองดูฮะวิธีการหนึ่งคือเราให้ความรู้เราแล้วก็เราให้เจ้าหน้าที่พยายามทำแบบนี้เมื่อคนเห็นนะ ผมว่ามันจะเปลี่ยนพฤติกรรมกันได้นะนี่รู้สึกผิดเลยนี่คือพี่จ๋าภรรยาเดินมาบอกคุณนาเธอเดินไปดู ฉันจะตั้งใจทิ้งขยะแบบแยกจริงๆเพราะว่าถังขยะเขาแยกมาให้เราแบบนี้แล้วนะฮะในห้อง คุณดูนะฮะห้องที่โรงแรมนะดูสิ เห็นไหมถัง1ถัง2พลาสติก food waste ขวด can bottle ทั้งหลายเขาแยกให้ขนาดนี้แล้วอ่ะ เราก็แค่ช่วยตั้งใจอีกนิดนึงนะฮะอ่ะก็เชิญชวนกันนะจ๊ะอยู่ญี่ปุ่นจ้ะทุกคนจ๋า พามาดูหิมะสักนิดนึงไปของแถมหลังจากเอาเรื่องเครียดมานะครับ นี่อยู่ที่ห้อง หิมะครับลานหิมะน้องพอน้องพีทเล่นสกีอยู่ครับ ร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร <laughs> ยังไม่จบนะครับยังไม่จบสำหรับ Niseko เป็นอันว่าเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวต่อละกันนะฮะแล้วก็จะกลับไปฮานาโซโนะอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าที่นั่น จะเป็นยังไงเดี๋ยวเก็บบรรยากาศสนุกๆมาฝากจริงๆกิจกรรมเราคล้ายๆเดิมล่ะปีนึงมาครั้งนึงอ่ะมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะแต่เดี๋ยวปีหน้าสัญญาว่าถ้ามาจะพาไปดูอะไรที่หลากหลายกว่านี้นะจ๊ะ และอย่าเพิ่งรีบกดปิดจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนของเราสักนิดนึงแล้วกันนะครับนั่นก็คือซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสูตรคุณหญิงย่านะครับของพี่อันเองแหละมีซุปไก่ดำทั้งหมด6สูตรให้คุณเลือกนะครับดีหมดเลยแล้วก็ถ้าช่วงที่ PM 2.5 สูงๆเนี่ยมีสูตรสำหรับสู้ PM 2.5 พิเศษโดยเฉพาะด้วยสำหรับอยากบำรุงทั่วไปเพื่อสุขภาพดีหรือสำหรับคนที่ตั้งใจอยากจะบำรุงตัวเองเพื่อตั้งครรภ์ก็มีสูตรสำหรับการบำรุงคนที่เพิ่งคลอดและจะได้มีน้ำนมคุณภาพด้วยนะครับนอกเหนือจากซุปไก่แล้วมีซุปผักด้วย add ไลน์กันไปได้นะครับ Line @mamas recipe หรือว่าลิงก์ตรงไปที่ Shopee ก็ได้สะดวกที่ไหนไปที่นั่นเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วที่สำคัญแคลอรี่ต่ำมากๆด้วย